สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรามาดูผลงานการตอนกิ่งครับผม นี่เป็นมะนาวนะครับ เดือนกับอีก 4-5 วันนะครับ1 เดือน ครับออกรากสวยงามครับ ลูกก็ยังติดอยู่นะครับ สวยงามครับ นี่ก็เกาลัดนะครับ เกาลัดไทยนะครับนี่ครับนี่ออกช่อครับ สวยงามครับ ผลงาน สำเร็จครับ นี่เกาลัดนะครับ นี่ต้นมะไฟนะครับ ไฟก็ติดนะครับ ยังสวยงามอยู่นะครับ ส้มโอนะครับ ส้มโอออกลูกนะครับ ลูกใหญ่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ถุงกันนะครับ ใส่ถุงดำกันนะครับผมติดตามครับ ครับขั้นตอนการลงถุงดำนะครับ ตอกให้ แน่นตอกเอาประมาณนะครับไม่ต้องแน่นมาก อันนี้ผมใช้สูตร ดินดำนะครับผสม ไม่ใช่ใช้กาบมะพร้าวอย่างเดียวนะครับ ที่มีดินดำด้วยนะครับ ดินดำผสมกาบมะพร้าวครับ นี่นะครับออกรากครับสวยงามครับผม นี่ครับราก ต้นมะนาวนะครับเนี่ย โอเคครับลงถุงดำนะครับ ลงไป โอ้นี่ยาวไปหน่อยครับ ตัดหน่อยนะครับ ยาวไปนะครับ โอเคครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับผม ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการรับชมใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม ติดตามคลิปหน้าครับ